ไปสนุกกันต่อกับละครภูเขาเงาพยัคฆ์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวจี๊ดประจำเรื่องนะคะ อย่างมักหรือว่าน้องมิ้นท์ พรทิวานั่นเอง คนดูอาจจะสงสัยสักนิดนึงว่าเอ๊ะอ้าวสรุปเป็นคนดีหรือคนไม่ดีกันแน่ เพราะว่าเหมือนจะมีความอิจฉาพี่สาวต่างสายเลือดอย่างน้องหยก หรือว่าน้องพระพาย รมิดาอยู่นิดๆค่ะ
นั่นน่ะสิคะพี่เจี๊ยบค่ะล่าสุดนี่ก็ทำทีว่าเป็นช่วยให้พระพายนะคะหนีจากการนัดดูตัวกับต้อง สมิตพงศ์วางแผนกันอย่างดิบดีแล้วสุดท้ายตัวเองก็สวมรอยไปดูตัวซะเองค่ะโอ้โหแล้วก็ไปใส่ไฟนะคะว่าพระพายไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แหมตัวละครนี้แสบจริงๆซึ่งมิ้นบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นบทแจ๋นๆแบบนี้
ค่ะ
รู้สึกสนุกตั้งแต่อ่านบทแล้วค่ะ
เออ
ก็ลูกคนรวยฮะก็ feel แบบตามจีบนางเอกในเรื่องตามจีบนางเอกอย่างเดียวเลยฮะเรื่องนี้เราไม่ได้บูครับเราเป็น feel แบบลูกคุณหนูใช้ลูกน้องอย่างเดียวครับ จริง
ถ้าคนดูได้ดูตัวละครของพี่มินก็จะมีความน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็ทุกคนดูก็จะเอียงวะ คือไม่รู้ว่านางเป็นคนดีหรือว่า เออ
อ่านแล้วไม่ดี
เออ ไม่ไม่ไม่แต่จริง ๆ เรารักกันนะคะ แต่อ่านไปอ่านมาเอ๊ยยังไงนะ
มันอารมณ์แบบเหมือนอันนี้เขาลูกเขาลูกเขาลูกจริงแต่เราลูกไม่จริงแต่เราก็เหมือนแบบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ค่อยชอบ
เออ
ก็เป็นพี่น้องกันค่ะ แต่ว่าคนละขั้วมากๆ ก็คือ character นี่โหแบบฉีกกันชัดเลย อันนี้ก็คือแบบจะแบบห้าวสุดๆ
ค่ะ
มารอดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วมาดีหรือว่ามีแผนอะไรกันแน่กับภูเขาเงาพยัคฆ์เย็นนี้เวลา
อืม
สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ